ไปลงน้ำแต่เช้าแล้วทุกคน นี่ โอ้โหสลิดใหญ่ ตรงนู้นอีกตัวเนอะโอ้ยตัวนี้ใหญ่ ปลาตะเพียนปลาตะเพียน เมนูแบบนี้นี่ เมนูข้าวหมดหม้อครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ ช่างณเดชน์พาทุกคนเนี่ยมากู้อวนนะครับ ช่างณเดชน์มา ดักอวนไว้เมื่อช่วงเช้า เพราะว่า สองสามวันมาเนี้ยที่จังหวัดตราดบ้านช่างณเดชน์เนี่ยฝนตกลงมาเยอะเลยครับ แล้วมันมีน้ำหลากแต่ว่ามันไม่หลากท่วมมากเหมือนที่มาลงอวนกันครั้งก่อนนะครับ หลากไม่เยอะ ก็เลยเอาอวนมาดักสองหัว เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันว่าจะได้เรื่องหรือเปล่า จะพอมีปลาไหมนะครับ หมายของเราก็คือ หมายเดิมนะครับ ทุ่งหนองดุก ถ้าใครจำได้คลิปก่อนที่เรามาดักเนี่ย ตรงนี้น้ำจะหลากท่วมจน ใหญ่เลยครับตรงเนี้ย แต่ว่าเมื่อเช้าช่างเดชมาวางอวนเนี่ยมันหลากมากกว่านี้นะ แต่ว่าพอตกเย็นมาฝนมันหยุดไปก็เลย ลดลงไปครับนี่ แล้ว ทุ่งนี้แหละที่เราวางอวนกันครั้งก่อนเนี่ย ตอนน้ำแห้งมันจะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะไปครับทุกคน ก็ลองเอาสักลองเอามาวางสักสองหัวก็ไม่แน่ใจว่ามันจะติดไหมนะครับ อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนตรงนู้นทุกคน นู่น นู่นครับนู่นอวนไหวๆอยู่นู่น นี่ จุดนี้อ่ะมันยังพอมีน้ำขังอยู่ครับ เป็น อ่าทุ่ง ปลูกปาล์มครับปลูกปาล์มเล็กเนี่ย ตามโคกปาล์มมันจะพ้นน้ำแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีน้ำขังอยู่น้ำมันหลากมาจากช่องนี้ครับนี่ เอาสองหัวมีติดแล้วครับนู่น มันต้องข้ามน้ำกันหน่อยครับ วันนี้มาคนเดียวนะ พี่โรดกับเสือเอกเขาไปตกกุ้งกันครับวันนี้ช่างเดชก็เลยลุยเดียว แล้วก็พานมิตรกับแม็กก็ตอนนี้ทำงานครับยังไม่มีใคร ว่างเดี๋ยว ถ้าเกิดมีช่วงไหนว่างๆตรงกันพอดีพอดีเนี่ยก็ จะพาทุกคนมาออกนะครับหลายๆคนก็ถามหาพานมิตรถามหาแม็กเนาะ ไปครับดูปลากันก่อน ตรงจุดนี้ครับ ที่ว่าปลากระแทกอวนเมื่อกี้ แม่ยังไม่รู้ว่าปลาอะไรนะดูครับ อุ้ย อุ้ยน่าจะใหญ่ทุกคน นี่ โอ้ยปลาดุกตัวเบลอเลยครับ ปลาดุกปลาดุกใหญ่ แม่ น้ำหลากไม่เยอะแต่ก็ยังพอมีนะทุกคน ติดแล้วครับตัวแรกก็โดนปลาดุกใหญ่เลย นี่ ดุกใหญ่ครับ อ่าหมานหมานละหนึ่ง ต่อไปจุดนี้ทุ่นจมครับนี่ มีลุ้นมีลุ้นเนี่ยเห็นไหม ทุ่นอยู่ตรงนั้นอันตรงนี้อันตรงกลางนี่จมไปนี่ นี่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  อุ้ย ปลาตะเพียนปลาตะเพียนแม่ อุ้ย เดี๋ยวเปียกกล้องหมดเลย เอาโดนปลาตะเพียนอีกตัว นี่ครับ มาดูปลานะครับนี่ วางอวนสองหัว รอบเย็นได้ปลาตะกับตะกับก็ไม่เล็กนะทุกคนตะกับใหญ่อยู่ครับ เอาให้ดู เนี่ยตะกับไซส์เนี่ย ไซส์อย่างนี้เนี่ยเห็นไหม ได้ตะกับใหญ่ๆเนี่ยสองตัว แล้วก็มีปลาตะเพียนครับ นี่ แล้วก็แหม่ปกติปลาดุกเนี่ยมันจะติดกลางคืนนะ ไม่ค่อยเห็นติดกลางวันเท่าไหร่ครับ ได้ปลาดุกใหญ่มาตวง ก็เดี๋ยวช่างเดชสรุปคลิปไว้เท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ย มากู้กันอีกหนึ่งรอบครับผม ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับทุกคน เช้าวันที่ฝนตกหนักเลยครับ ตอนนี้เริ่มซาลงไปแล้วก็ มาครับ ไปกู้อวนกันดักสองหัวไว้เมื่อวานนะเมื่อวานเย็นได้ไว้หน่อยแล้วนะครับปลา เดี๋ยวมาดูรอบเช้าครับน้ำเยอะกว่า เมื่อวานเย็นหน่อยนึงเนี่ย ฝนตกหนักทั้งคืนเลยครับ อ่ะ ไปลงน้ำแต่เช้าแล้วทุกคน ไปครับไปกู้อวนกัน พอมีติดหรือเปล่า นี่อุ้ยโดน นี่ หนองดุกครับ โดนดุกแต่เช้าเมื่อวานได้ไปตัวนะ นี่ มีอีกป่ะ นู่นนู่นตรงนู้นโดนอีก นี่ หนองดุกอีกแล้วทุกคน โอ้ตัวนี้สวยครับยังเป็นๆนี่ ตัวเหลืองเลยทุกคน ปลาดุกนานะ อ่ะ เดี๋ยวสาวให้ดูซะก่อนครับฝนมันตก มีปลาอื่นอีกบ้างไหม ตรงนี้ทุ่นจมอีกแล้วครับ ปลาเออนี่ปลาซ่า ปลาซ่าก็ติดนะ ตรงนี้ไหวๆครับปลาอะไรนี่ โอ้ยอ่ะโอ้ โอ้โหสลิดใหญ่ โอ้ปลาสลิดตัวเบลเลอร์เลยครับทุกคน แม่เด็ดเด็ดเด็ด ตัวนี้ปลาฉลาด ปลาฉลาดก็ติดครับ ตรงนี้ทุ่นจมอีกแล้ว ติดอยู่นี่ครับ นี่ ปลาดุกอีกแล้วนี่ครับ หนองดุกก็ต้องโดนปลาดุกนี่อุ้ย ตรงนู้นอีกตัวเหรออุ้ยตัวนี้ใหญ่ นี่ อือหือโอ้ยตรงนี้หลุดครับเนี่ยตรงนี้หลุดไป แม่ยังมาติดตรงนี้ตัวดุกใหญ่ โอ้โหอย่างเด็ดครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวช่างเด็ดขอตัวไปปลดปลาแป๊บครับผมฝนมันตก แล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูชัดๆกันครับ ก็มาดูปลาทั้งหมดนะครับนี่เช้านี้โดนปลาดุกสี่ตัว ตัวเนี้ยตายนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเอาทำปลาเค็มเนาะส่วน ปลาอื่นก็พวกปลาสลิดปลาฉลาดแล้วก็ นี่ปลา ไอ ซ่าครับ ดูปลาสลิดด้วยทุกคน โหเต็มฝ่ามือเนี่ย เนี่ย สลิดนาสลิดธรรมชาตินะ โอ้เด็ดจริงๆครับแล้วก็นี่ ปลาดุก เนี่ย ปลาดุกได้มาสี่ครับเช้า แล้วตัวนี้เป็นของเมื่อวานเย็นนะที่เรากู้ แล้วก็ได้ปลาดุกใหญ่ตัวนะตอนเย็นแต่ช่างเด็ดเอาไปทำกับข้าวแล้วนะครับอ่ะ มารวมกันอยู่ตรงนี้ปลาทั้งหมดของ คลิปนี้ครับผมนี่ แม่อวนสองหัวก็ได้กับข้าวมื้อใหญ่นะทุกคน เดี๋ยวช่างเด็ดจะแบ่งปลาชุดนี้เนาะเอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม เมนูพื้นบ้านของเราวันนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ วันนี้มาทำกินอยู่บ้านพี่โรจน์นะ ออม อ่อมปลาดุกนาใส่ปลาร้าครับใส่ผักชีลาวหอมๆแล้วก็ผักเปื่อยๆนี่ แม่ดูครับ ปลาดุกที่เราไป วางอวนกู้อวนกันมานะทุกคนเมนูแบบนี้นี่ เมนูข้าวหมดหม้อครับน้ำปลาร้าหอมมาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะครับผม ปลาร้าหอมๆเอา พี่โรดโดนแล้วนี่ มันใช่เลยครับ ถ้าให้สุดเมนูนี้ต้องกับข้าวเหนียว อืม แล้วปลาดุกนี่ ทุ่งหนองดุกในตำนานนะ มาครับกินข้าวกัน ดูกับข้าวนี่ มีปลาทอด แกงแกงกะทิปลาช่อน อ่อมปลาดุกสามปลาเลยครับวันนี้ <laughs> ออกสามปลางี้เจ้ากินเรียบนะ <laughs> โอเคถ้า ใครชอบคลิปที่เราไปหาวัตถุพื้นบ้านเอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างเดชด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อน ใครยังไม่ได้กินก็มากินด้วยกันกับเราเนาะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย